เอาออกอุ๊บโอ
วู้สวยจังเลย
้ โอ้
เออสวยจังเลย
โอ้นี่ผ้าน้อยๆมันก็จะสวย ถ้าใส่เยอะมันก็จะไม่เป็นลาย โอ้ นี่คือกลุ่มสีแดง หรือถ้าใครอยากได้ดอกไม้สีม่วง ก็ไปที่แก้วสีม่วงไปนั่งเป็นวงนี่
ได้สีม่วง
อ่าสีม่วง จุ่มไม่ลึกนะคะ จุ่มนิดเดียว จุ่มนิดเดียวแล้วก็เอาออก ถ้าจุ่มลึกก็ออกนี้ก็ได้ อ่า แล้วก็จะมาได้ดอกไม้ อุ้ย
โอ้
อุ้ย
โอ้ยดอกสีม่วง
นี่ จุ่มมาสีหนึ่งทีหนึ่งได้ตั้งหลายดอก อู้นี่เลย นี่เลย อู้
เก่งจังเลยอ่ะ
เก่งไหมคะ
อ้าวเก่งจังเลย
เก่งจังเลยป่าตบมือให้คุณครูหน่อย
ตบมือให้คุณครูยังตบมือหน่อย
อ่ะทีนี้เด็กๆก็ทำได้ไหม ได้ไหมคะ เด็กๆก็ทำได้ หยุด อย่าเพิ่งจับ อ่าเดี๋ยวคุณครูจะวางแก้วไว้จักรนนท์
อ่าจิ้มลง
ครับ
จิ้มลงเลย
ครับผมอ่าเด็กชายวิชยะ
อ่าจิ้มลงไป ไม่ต้องใส่เยอะจิ้มไปหลาย
วิชยะขอบคุณครับสิจิ้มย้ายน้อยจิ้มน้อยๆนี่กลุ่มนี้ได้
ๆทีเฟสจิ้มลงไปอีกลูก จับกระดาษไว้ เอา จิ้มตรง
อาเด็กหญิงกมลพร
จิ้มตรงต้นไม้สิลูกจะไปจิ้มตรงอื่นทำไมล่ะเนี่ย
กมลพร
จิ้มตรงต้นไม้เนี่ยเฟสกดกระดาษไว้มันจะปลิว
เด็กหญิงดาวผู้การ
ว้าว สวยจังเลย
อ่าเด็กหญิงนิรดา
อินเตอร์หงายหงายขึ้นมากระดาษไม่ถูกหงายมันต้นไม้ขึ้นมา ดอกไม้ขึ้นมา
อ่านั่งลง มาทางนี้ได้กมลพรอ่านั่งดีๆก่อน
จิ้มตรงนี้จิ้มตรงนี้ จิ้มข้างบนนี่ลูก
มาได้แค่สิบคนอ่ะถอยออกมา
เอายังไม่จุ่มยังไม่โดนเลย
ยังไม่ได้ใส่สีเลยจะมีไหมล่ะ
จิ้มลงไปให้โดนลูก
อ่า เอามากลางๆ อ่า เปลี่ยนสีได้นะลูกถ้าเสร็จแล้วก็วางใส่แก้วไว้แล้วไปที่อื่น
อ่ารจนานั่งดีๆค่ะนั่งดีๆจิ้มเบาๆ
เออ สวยสวย
เออกดกดลงไปดีๆเออ
อ่า เอาเบาๆไปไปไปกลุ่มอื่นได้ ไปเอากลุ่มอื่นได้ ไปเอาสีอื่นได้ลูก
ขยับไปเรื่อยๆลูก ขยับไปเรื่อยๆ
อ่า
เออ
โอ้ยใหญ่เลอะเทอะมันเห็นอหย่างเลอะแท้พอไป
ไม่ต้องใส่เยอะมากลูก
อุ้ยแบบนี้ดู
ใส่เยอะมากมันจะเละ
มันอย่าเอาเยอะคุณครูบอกว่าจุ่มนิดเดียวไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ระดา ใส่ตรงต้นไม้สิลูกใบไม้สิลูก
เดี๋ยวคุณครูหากระดาษ หาผ้าก่อน
ใส่ตรงนี้ จิ้มลงไปตรงนี้นี่
นี่นี่มันคือว่าฟังคุณครูมา
เนี่ย จิ้มลงไปตรงที่มันมีต้นอ่ะเออ
ให้เฟซเหมือนกันคุณครูบอกว่าอย่าใส่เยอะเอามาวางไว้
จิ้มลงไป
เนี่ย
จิ้มลงไป
บอกมันให้ดู เห็นไหมน่ะของนี้เนี่ยสวยเลยเนี่ย
เออ
เออจับไว้ลูกจับไว้
เออระดาพอแล้วไม่ต้องไปจิ้มที่รากมันมันจิ้มข้างบนลูก
เอาไปเปลี่ยนสีใหม่ปะ